สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์วิเคราะห์อนาคตของศึก ONE ที่มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็ต้องขอคั่นกลางศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้ได้พักหายใจหายคอกันหน่อย ขอพูดเรื่องอื่นๆบ้าง โดยแอดมินมองดูแล้วนะครับศึก ONE เนี่ยมีทิศทางที่จะเป็นศูนย์รวมตัวตึงซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกนะครับในกติกามวยไทยพิกัดแบนตัมเวทจะทำให้รุ่นนี้นะครับเป็นหน้าเป็นตาศึก ONE มากขึ้นไปอีก โดยปัจจุบันเนี่ยก็แข็งแกร่งไปทุกขุมกำลังอยู่แล้ว แต่ว่าอนาคตนะครับอาจจะถูกเติมเต็มเข้ามาด้วยนักชกดีๆอีกมากมาย ถ้านักมวยเหล่านี้ที่แอดมินกำลังจะพูดถึงนะครับเขาสามารถไปถึงรุ่นนี้ได้ หรือคนไหนที่อยู่ในรุ่นอยู่แล้วนะครับก็รอขึ้น ONE ใหญ่เท่านั้น คนไหนที่มีขีดความสามารถจาก ONE เล็กก้าวสู่ ONE ใหญ่ได้นะครับพวกเขาเหล่านี้มีเส้นทางตามแบบฉบับของใครของมันและถ้าเกิดทุกอย่างเกิดขึ้นจริงนะครับจะทำให้มวยไทยพิกัดแบนตัมเวทเนี่ยจะเป็นรุ่นที่แข็งแกร่งแล้วก็ชกกันได้มันดุเดือดที่สุดอ่ะ ขอเริ่มที่คนแรกนะครับเปิดตัวมาแบบเร้าใจก่อนเลยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า แชมป์คิกบ็อกซิ่งฟลายเวทคนนี้นะครับมีโปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับในการขึ้นชิงแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทกับทางโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในเดือนกันยายนนะครับการประกบในครั้งนี้ของบอสชาตรีนะครับเป็นการทำให้หัวโจกมวยไทยอย่างทางซุปเปอร์เล็กเนี่ยก้าวเข้าสู่รุ่นแบนตัมเวทอย่างเป็นทางการได้สิทธิ์ชิงแชมป์ทันทีนะครับสมมุติว่าซุปเปอร์เล็กเอาชนะแฮกเกอร์ตี้กระชากแชมป์มวยไทยแบนตัมเวทมาครองได้เนี่ย จะทำให้หัวโจกมวยไทยคนนี้นะครับแผ่อำนาจบารมีมาที่รุ่นแบนตัมเวทใครที่จะขึ้นกระชากแชมป์จากเอวเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักชกต่างชาติหรือว่าคนไทยด้วยกันเองในรุ่นแบนตัมเวทปัจจุบันก็ต้องสั่นสะท้านในบุญบารมีนักชกแชมป์สองพิกัดคนนี้อย่างแน่นอน คนที่สองรถถังจิตเมืองนนท์ในเมื่อเปิดหัวมาด้วยซุปเปอร์เล็กแล้วเนี่ยจะไม่ตามด้วยรถถังก็จะกระไรอยู่นะว่าด้วยเรื่องของเหตุผลแรกนะครับไฟต์ล่าสุดที่เจอกับเดนิสพูลิส รถถังก็ทำน้ำหนักในรุ่นฟลายเวทไม่ได้นะครับซึ่งไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็ตามต่อให้ไม่มีเรื่องน้ำหนักตัวในไฟต์ล่าสุดศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เกิดขึ้นรถถังกับพิกัดแบนตัมเวทเนี่ยก็ถูกพูดถึงมาสักระยะอยู่แล้วนะฮะดังนั้นปัญหาน้ำหนักตัวใน ONE หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการอยู่ยากในฟลายเวท เพราะว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่แฮกเกอร์ตี้ได้แชมป์เส้นนี้มาจากน้องโอนะครับเส้นแบนตัมเวทเนี่ย ก็มีการพูดถึงกันอย่างมากมายนะครับว่ารถถังอาจจะเป็นคนที่ขึ้นไปชิงแชมป์อาจจะไปเจอกับแฮกเกอร์ตี้เป็นภาคที่สามหรือเปล่านะครับก็รถถังก็มีสิทธิ์ปีนเวทขึ้นไปทางรถถังเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะครับแฮกเกอร์ตี้ก็เรียกได้ว่าไม่ปฏิเสธแต่ว่าไฟต์นี้ยังไม่ถูกอนุมัติออกมาในหลายๆเหตุผลและถ้าเกิดตัวเลือกนี้นะครับยังไม่ถูกตัดออกไป choice รถถังเจอแฮกเกอร์ตี้อีกภาคหนึ่งยังไม่ถูกตัดเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะถูกนำมาใช้ในอนาคตได้อยู่เหมือนเดิมนะครับตามไอเดียแรกเช่นซุปเปอร์เล็กถ้าเกิดชิงกับแฮกเกอร์ตี้ไม่สำเร็จนะครับในเดือนกันยายนรถถังก็อาจจะเป็นคิวถัดไปที่ได้ชิงแบนตัมเวทหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งซุปเปอร์เล็กได้แชมป์จากแฮกเกอร์ตี้มาก็ตามนะครับรถถังก็อาจจะถูกส่งมาชิงแชมป์รุ่นนี้กับซุปเปอร์เล็กก็เป็นไปได้เช่นกันรุ่นแบนตัมเวทเนี่ย ดังนั้นเส้นทางมารุ่นแบนตัมเวทของรถถังนะครับมันมี story ไว้นานแล้ว ก็สามารถที่จะขึ้นรุ่นมาแบนตัมเวทได้แบบไม่เคอะเขินน่ะ คนที่สามเคียมรันนามติ นี่คือนักชกในรุ่นแบนตัมเวทอยู่แล้วนะครับปัจจุบันอยู่วันเล็กวันลุมพินีกำลังลุ้นขึ้นวันใหญ่นะครับโดยโปรแกรมล่าสุดเนี่ยจะเจอกับเสือแบล็กทอพานสี่สิบเก้า ในศึกวันลุมพินีนัดยิ่งใหญ่นะครับศุกร์ที่ยี่สิบแปดมิถุนายนเคียมรันอาจจะขาดแค่การเดินบู๊ให้ดุดันเท่านั้นนะครับหรือในสิ่งที่บอสชาตรีมองว่าต้องมีใจปิดเกมโบนัสถึงจะออกหรือว่าตั๋วขึ้นวันใหญ่ถึงจะแจก นอกนั้นในเรื่องอื่นๆนะครับมันสมองฝีมือเคียมรันไม่เป็นรองผู้ใดในพื้นพิภพนี้เลย การรันเชิงมวยในแบบถอยตั้งรับเนี่ยก็เร็วปุ๊ดปลาด ใครที่ช้านะครับก็จะถูกเคียมรันนั้นถอยล่อเป้าแน่นอนนะครับขาดแค่องค์ประกอบอีกนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดไม่คิดหยุมหยิมอะไรมากเนี่ยมวยรัสเซียคนนี้นะครับอยู่ในวันใหญ่ได้สบายแน่นอนและถ้าเกิดขึ้นวันใหญ่ไปได้นะครับรับรองได้เลยนะครับว่า นักชกในวันใหญ่ในแรงกิ้งหลายๆคนเนี่ยมีหนาวขี้สถานซวงในความเร็วรอบจัดของเคียมรันแน่ๆ ถ้าได้เจอเนี่ยก่อนชกต้องซัดพาราสักสองเม็ดก่อนนะครับต้องกินดักเข้าไปต้องแก้ปวดหัวไปก่อนเลยอะไฟที่จะเจอกับเสือแบล็กนะครับสมมุติต่อให้เคียมรันแพ้นะครับแต่ว่าก็ไม่น่าที่จะหมดโอกาสขึ้นวันใหญ่นะครับสำหรับเขา แต่ถ้าเกิดเคียมรันเอาชนะเสือแบล็กขึ้นมาในไฟนี้ทันทีเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นวันใหญ่ก็เปิดกว้างทันทีเลยนะ คนที่สี่โจฮันกาซาลี่นะครับไอ้หนูบากีจากมาเลเซียผู้ขึ้นวันใหญ่จากการไต่เต้าจากวันลุมพินี ถึงแม้ล่าสุดในศึกวันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจะหัวฟัดหัวเหวี่ยงหัวร้อน เมื่อเจอกับเหงียนตรันดุยงัดนะครับใช้ประสบการณ์ถอยไปทำไป แล้วก็ด้วยที่เวทีกรงเหล็กอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยทำให้ไอ้หนูโจฮันเนี่ยไล่ไม่ทันไล่ไม่จนก็ออกอาการหัวร้อนหงุดหงิดในเมื่อชวนเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วยเนี่ยสุดท้ายก็แพ้คะแนนไปนะครับไฟนี้ก็ถึงแม้ว่าเขาแพ้นะครับอย่าเพิ่งไปมองว่าโจฮันมันก็ได้แค่นี้ ถ้าตามอายุนี่ก็ถือว่าเขาเก่งมากแล้วนะก็ต้องให้เวลาให้มีประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ก็ชกแบบบ้าพลังไปอยู่อ่ะแล้วถ้าเกิดตอนนี้นะครับไอ้หนูน้ำหนักตัวฟลายเวทในวัยกำลังเจริญเติบโตเช่นนี้นะครับปัญหาน้ำหนักตัวฟลายเวทเนี่ยอาจจะมีจริงๆอาจจะเป็นปัญหาที่ดิ้นไม่หลุดเข้าสักวันหนึ่งอันใกล้นี้นะครับก็เริ่มมีปัญหาบ้างแล้วนะครับไฟที่ผ่านมา ทำให้อาจจะต้องกระเถิบขึ้นมาในรุ่นแบนตัมเวทนะครับมันมีโอกาสสูงมากๆและเมื่อถึงเวลานั้นนะครับทั้งน้ำหนักตัวเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นอีกหลายไฟเนี่ยจะทำให้ไอ้หนูโจฮันเนี่ยถือว่าเป็นมวยที่น่ากลัวในอนาคตอยู่ดี คนที่ห้านาบิลอนานนะครับไอหมัดยางยืดนาบิลในศึกวันเล็กวันลุมพินีปัจจุบันอยู่ในรุ่นฟลายเวทนะครับแต่ว่าจากวัยอายุของเขาแล้วก็รูปร่างที่สูงใหญ่ยาวทำให้การเจริญเติบโตของนาบิลนะครับยืดออกไปเรื่อยๆนะครับยืดยาวออกไปได้อีก การทำน้ำหนักตัวของลูฟี่พัทยาคนนี้ที่สูงปัจจุบันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรตามเว็บของศึกวัน จะให้น้ำหนักตัวอยู่ในรุ่นฟลายเวทไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับเกินที่จะควบคุมได้แล้ว แถมหาคู่ชกนี่ก็ยากเย็นเหลือเกิน นาบิลก็คงจะไม่ทนทุกข์ทรมานคุมน้ำหนักคุมรูปร่างเป็นต้นบอนไซ จะให้อยู่ฟลายเวทไปตลอดกาลเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ทางออกสุดท้ายก็คือต้องเลื่อนรุ่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะนานเกินรอ นาบิลจะต้อง up ขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แน่นอน ซึ่งเจ้าตัวก็มีการยืนยันผ่าน เฟซบุ๊ก ของตัวเองนะครับ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ว่ารอดูผมได้เลยนะครับในเวอร์ชั่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จะบางไหมหรือว่าใหญ่กว่าเดิม นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดนะครับที่บรรดานักชกในรุ่นแบนตัมเวทในศึกวันเล็กวันลุมพินีเนี่ย จะต้องเจอนาบิลมาเป็นตัวช่วงชิงตั๋วขึ้นวันใหญ่อีกคนอย่างแน่นอน คนที่หกคนนี้เป็นของแถมนะครับ ขอพูดถึงนะครับ อาจจะเสียมารยาทสักเล็กน้อย เพราะว่าจะมีการกล่าวอ้างอิงไปถึงอีกศึกหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมคาดว่าอนาคตมันก็ไม่แน่นะครับ อีกประมาณหนึ่งปีจากนี้ ก็จะว่าด้วยเรื่องของปตทรุจิระวงศ์หรือว่าอภิชาติฟาร์ม ยอดมวยแม่เหล็กอีกคนหนึ่งในศึกไทยไฟท์นะครับ ก็อาจจะมีแววว่าถ้าเกิดหมดสัญญาจากที่เดิมเมื่อไหร่เนี่ย อาจจะย้ายมาที่ศึกวันนะครับ โดยจากในบริบทต่างๆนะครับ ทั้งการให้สัมภาษณ์การแสดงออก มองดูก็รู้นะครับว่าทั้งเขาและก็ค่ายนั้นสนใจศึกวันอยู่ที่จะให้ปตทนั้นมา ทีนี้ก็เหลือแค่อนาคตแล้วนะครับว่าถ้าเกิดหมดสัญญาเมื่อไหร่เนี่ยจะเป็นดังนั้นจริงไหม บรรยากาศรอบข้างเพื่อนฝูงนี่ก็ศึกวันแทบทั้งนั้นแล้วว่า ซึ่งปัจจุบันนะครับปตทก็ชกในพิกัด หกสิบเจ็ด ก็มี หกสิบแปด ก็มีมาถึง เจ็ดสิบ กิโลก็มี น้ำหนักตัวก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับว่าจะชกเฟเธอร์เวทก็ได้หรือว่าแบนตัมเวทก็ได้ถ้าเกิดจะมาศึกวัน ซึ่งถ้าเกิดแบนตัมเวทนะครับก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ต้องไม่เกินนี้นั่นก็คือต้องห้ามเกิน หกสิบห้าจุดแปด กิโลกรัม ก็เรียกได้ว่าน้ำหนักตัวปัจจุบัน หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ที่เขาบอกว่าน้ำหนักสบายๆเนี่ยก็ลดอีกนิดหน่อยก็มาแบนตัมเวทได้แล้วอะหรือขึ้นไปเฟเธอร์เวทนะครับก็อาจจะมีตะวันฉายอ่าลงมาแบนตัมเวทก็อาจจะมีนาบิลในอนาคตอีก หันไปทางไหนก็เจอแต่เพื่อน และนี่ก็คือรายชื่อรายนามที่ผมเอานักชกยอดฝีมือหนึ่งในใต้หล้าในศึกวันนะครับ ก็มองดูแล้วนะครับว่ามีเส้นทางขึ้นมาวันใหญ่ในรุ่นแบนตัมเวทได้ทุกคนที่กล่าวมา เหตุผลใครเหตุผลมันแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเกิดตบเท้าขึ้นรุ่นมาแบนตัมเวทหมดเนี่ย บางคนก็แบนตัมเวทอยู่แล้วนะครับ รอแค่ขึ้นวันใหญ่ ถ้ามากันครบๆนะครับ รายงานตัวกันพร้อมเพรียงแบบนี้เป็นหน่วยรบพิเศษกินิวเมื่อไหร่เนี่ย รับรองเลยนะครับว่ารุ่นนี้สะท้านไปทั้งรุ่นแน่นอน เพราะว่านี่จะเป็นศูนย์รวมตัวตึงมวยไทยระดับโลกข้นคลักของจริงเลย มวยรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยแหละ อีกทั้งก็ยังมีพวกที่รอวันเฉิดฉาย รอเข้าไปใน ranking อย่างเป็นทางการอีกก็มีนะครับ เช่นเสือแบล็กทอพันสี่สิบเก้า หรือว่าโยฮันเอสตูปินันดาวรุ่งจากโคลัมเบีย ที่ดีดอย่างมากมายเลยนะครับ เป็นวัยรุ่นเลือดร้อน ดีดชนิดที่ว่าถ้าออกสนามมวยไปเมื่อไรและทำตัวแบบนี้เนี่ย จะต้องเจอตำรวจไทยกับไม้งามอย่างแน่นอน หรือว่าบรรดาปกติที่นักมวยใน ranking ปัจจุบันนะครับ หนึ่งถึงห้า เนี่ย นิโคคาริโล น้องโอ เสมาเพชร ฟิลิเป้ โลโบ เลียมแฮร์ริสัน คือพวกนี้ก็ตัวตึงกันอยู่แล้วนะครับ หนึ่งถึงห้า ถ้าเกิดจะมีใครเพิ่มเข้ามาเพื่อแย่งหน้าแย่งตาในอันดับ ranking กันอีกเนี่ย แล้วพนะท่านโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับ แชมป์มวยไทยแบนตัมเวท ผู้อยู่จุดสูงสุดของระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารในตอนนี้ ถ้าในอนาคตอาจจะยังเป็นแชมป์อยู่นะครับ แฮกเกอร์ตี้ก็จะต้องหนาวขี้แน่นอนนะครับเมื่อเจอรายนามที่ผมเอ่ยเพิ่มขึ้นมาถ้าพวกนี้ทั้งหมดนะครับเข้ามาตบเท้ารายงานตัวในมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเมื่อไหร่เนี่ยเรียกได้ว่าแฮกเกอร์ตี้ไปเจอกับใครก็น่าสนใจไปหมดอ่ะหรือแม้กระทั่งนักมวยคนอื่นๆที่ไม่ใช่แฮกเกอร์ตี้นะเอามาเจอกันเองเนี่ยไขว้กันไปไขว้กันมาเนี่ยสลับไปมาเนี่ยก็น่าดูไปหมดทุกคนทุกคู่เลยอ่ะ ดังนั้นศึก ONE Championship นะครับถ้าเกิดคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็ต้องให้เฟเธอร์เวทแต่ถ้าเกิดเป็นมวยไทยแล้วก็ก็ต้องแบนตัมเวทเนี่ยแหละของดีระดับโลกสุดๆไปเลย แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณแฟนๆที่กดติดตามช่องนี้จนเกิน หนึ่งแสน subscribe นะครับก็เรียกได้ว่ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเปิดโหมด Super Thanks แล้วนะก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ